สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาดูสิ่งประดิษฐ์ ที่พัฒนาขึ้นมานะครับ เครื่องที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเครื่อง อบลดความชื้นข้าวเปลือกนะครับ ซึ่งใน เวลาเรา เกี่ยวข้าวมานะครับเราจะ นำไปขายที่โรงสี นะครับโรงสีก็จะวัดความชื้นนะครับ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ความชื้นเยอะนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาก็ได้ราคาต่ำนะครับแต่ถ้าเราอบลดความชื้นข้าวเปลือกไปแล้วนะครับ เหลือสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ชาวนานะครับได้ ข้าว เปอร์เซ็นต์ความชื้นข้าวนี่ มีความชื้นน้อยนะครับก็จะได้ราคาสูง นะครับมาดู เครื่องที่เราพัฒนาขึ้นประกอบด้วยส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ควบคุม ระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับก็จะมี Emergency Switch นะครับสวิตช์ฉุกเฉินนะครับสวิตช์เปิดปิดมอเตอร์ นะครับสวิตช์เปิดปิดหลักแล้วก็สวิตช์มอเตอร์นะครับสวิตช์ blower นะครับแล้วก็สวิตช์ blower ด้านหน้านะครับตัวเป่าด้านหน้าแล้วก็ตัวตั้งอุณหภูมินะครับแล้วก็ตัวปรับ ระยะเวลาห้วงเวลานะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูภายในนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ภายในที่เรา ทำไว้นะครับ ก็จะมี หม้อแปลงด้วยนะครับ นี่คือส่วนประกอบของ มอเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นถังอบ ขนาดใหญ่นะครับอบได้ประมาณครั้งละสองร้อยกิโล นะครับฝั่งด้านในก็เปิดเอาข้าวใส่บริเวณนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นใบปั่นนะครับเป็นห้องอบ นะครับเป็นห้องอบก็จะมีใบ ใบปั่น ใบปั่นกระจายข้าวให้ทั่วถึงให้ความร้อนได้ทั่วถึง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิดให้ข้าวออกนะครับ ครับก็จะมีถังดับเพลิงนะครับ ด้านหน้าถังดับเพลิงแล้วก็มี blower เป่า เป่าให้พวกฝุ่นพวกหา พวกแกลบนะครับแกลบ นะที่ไม่ต้องการพวกดอกหญ้าพวกนี้นะครับให้เป่าออกไปด้านหลังเพื่อที่จะให้ ไปเก็บออกด้านหลังเป็นตัว เป็นตัว แยกนะครับแยกข้าวเปลือกออกจากพวกดอกหญ้า นะครับตัวที่เป็นข้าวลีบข้าวดีดข้าวเด้งข้าวดอข้าวอะไรพวกนี้ก็จะออกไปหมดนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นไซโคลนด้านหน้านะครับ ลมร้อนก็จะพัดผ่านผ่านเข้ามานี่ตัวไซโคลนก็จะดูดเอาแล้วก็พวก วัตถุมวลเบา กับวัตถุหนักก็จะถูกแยกออกบริเวณตรงไซโคลนตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็น เครื่องให้ความร้อนนะครับ โดยใช้น้ำมัน โซล่านะครับ น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เข้ามาที่เป่าความร้อนเข้ามาในห้อง เผาไหม้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเผาไหม้ในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่เป่าความร้อนเข้ามาในนี้ ระบบก็จะดูดเอาความร้อนผ่านตัวชุด ข้าวเปลือกที่อยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้ว blower blower ตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ควบคุมการทำงานมอเตอร์ด้านหลังนี้ก็จะดูดเอาพวก ฝุ่น พวกข้าวลีบ นะข้าวข้าวที่ไม่ต้องการนะครับ ที่มันเป็นเม็ดน้อยๆเม็ดเล็กๆที่ไม่ได้ไม่สมบูรณ์ก็ถูกคัดแยกออกมานี้อีกส่วนที่สองนะครับนี้ใช้มอเตอร์ อ่าประมาณสามแรงม้านะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน ภายใน นะครับ อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็จะมีสายกาวนะครับ อันนี้ใช้ไฟทำไมเราต้องใช้ไฟฟ้าด้วยใช้แก๊สด้วยนะครับ เพราะว่า ระบบไฟฟ้านี่ มันจะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ตัวตัวสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะครับจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่ว่า ตัว ที่ใช้มอเตอร์ใช้ไฟฟ้านี่เพราะว่ามีความสะดวกในการทำงาน นะครับ สะดวกในการทำงานจะไปจอดตรงไหนก็ได้นะครับ ไปเถียงนาก็ได้ใส่รถพ่วงเข้าไปแล้วก็ลากไป นะครับ หลักการทำงานของ อ่าเครื่อง อบลดความชื้นข้าวเปลือกนะครับ เวลาเอาข้าวใส่นะครับ จะออกด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นำข้าวออกมานะครับ จะมีสกรูลายอยู่ข้างในหมุนปั่นออกมา ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ ภาพรวมของนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เครื่องอบลดความชื้นข้าวเปลือก ครับท่านผู้ชมครับ ก็ นี้ก็นำไปใช้ทดลองหลายครั้งแล้วนะครับ ก็พัฒนาเป็นเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่ เวอร์ชันสี่แล้วนะครับ ปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยนะครับ โอเคครับ จบการนำเสนอเครื่องอบลดความชื้นข้าวเปลือกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดินรอบอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะ